สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังผลรางวัลออกแล้วนะคะ มาเจอกันหลังผลรางวัลออกแล้ว ไม่รู้ว่าท่านใดได้กรี๊ดได้เฮกันบ้างคะ ในกลุ่มเราในช่องเราเฮยกกลุ่มยกช่องนะคะ เป็นตัวเลขอะไรได้เฮกันบ้าง มาดูกันนะคะ แอดก็จะเอามาให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่า ท่านใดที่มีเฮไปพร้อมๆกันส่งเสียงกรี๊ดมาใต้เม้นต์ได้เลยนะคะอ้าวแอดก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่โชคดีผู้โชคดีก็ดีใจด้วยส่วนท่านที่พลาดโอกาสเราก็มาสู้กันต่อนะคะเอาสรุปผลรางวัลนะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายนปี 68 นะคะ สายด่วนผู้ใหญ่ใจดี สายด่วนผู้ใหญ่ใจดีฟันเม็ดเดียวเท่านั้นคือเลข3 3เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ เลข3เม็ดเดียวจับคู่ให้เน้นๆคือ37เม็ดเดียวเท่านั้น3773เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นเห็นไหมคะ3773หางเดียวเท่านั้นปังไหมคะปังไหมท่านใดที่ติดตามรออยู่ติดตามไว้ได้เลยแต่ขอบอกว่าตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีมาช้าแต่ช้าอย่างไรแอดก็ลงให้ในกลุ่มพลังบุญก่อนนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มจะได้ก่อนเพื่อนก่อนที่แอดจะเอามาอัดคลิปตัดต่อเนี่ยแอดก็จะลงให้ไว้ในกลุ่มก่อนนะคะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มพลังบุญนะคะก็จะได้ก่อน37ตรงๆเลยนะคะเพราะว่าผลรางวัลออกไปที่145 37มา37ล่างนะคะเอามาดูกันต่อเลยสรุปทุกสำนักเลยสำหรับท่านที่ตัวเลขปังนะคะส่วนแม่ชีให้ไว้เลข1แม่ชีให้ไว้เลข1มาคู่โต๊ด14นะคะ145และ37มาคู่โต๊ดบนนะคะแม่ชีตามไว้เพราะว่าแม่ชีสำหรับตำลาวแซ่บมากๆมาตามต่ออาจารย์โย อาจารย์โยนะคะฟัน0กับ1มาที่เลข1ฟันไปที่16 17มา14 14คือคู่โต๊ดนะคะ14คือคู่โต๊ดฟัน1 416 417มา4มา145อ๋อเขาเรียกว่าข้ามช่องเสียดายมากๆเลยข้ามช่องแค่นั้นเองไม่นั้น3ตัวแตกนะคะอาจารย์โยแต่มาที่เลข1วิ่งกับรูดเอามาดูแม่ FC ทางบ้านแม่ FC ทางบ้านที่โทรเข้ามาด่วนๆคืนเขาเรียกว่าคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้เองโทรมาด่วนๆเลยว่าเอาเหรียญเขาเรียกเหรียญสมัยก่อนสมัยเก่าเอาไปทำพิธีปลุกเสกเพื่อให้ได้ตัวเลขมาได้มา459 459 เห็นไหมคะ459 458 ก็มาที่ 45 มาที่ 45 เต็มๆเลยเพราะเน้น 45 หลัก 45 นะคะมาตรงๆด้วยแล้วก็ล่างให้ 7 ตัวเดียวก็ไม่รู้จะผสมกับตัวอะไรหลักๆถ้าคนมีความเชื่อจะรูดเอานะคะมาที่ 37 นะคะคนรูดก็ได้ไปแม่ FC ทางบ้านติดตามรอไว้นะคะในคลิปหน้า 3 งวดติดแล้วนะคะขอบอก 3 งวดติดแล้วมาตามต่อตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกเลขมีที่มาให้ไว้416 416เสียดายเป็น145เพราะว่าถ้าเรากลับ3ตัวเอาเลข5ใส่แทนเลข6โอ้มาแตก3ตัวเลยนะคะเอาติดตามรอกันใหม่ได้เลยมาดูกันนะคะอย่าลืมนะคะสายด่วน VIP ปลดหนี้3ตัวแตกนะคะไม่รู้ว่าได้ปลดหนี้กันหรือเปล่าปู่ธุดงค์101ที่ทุกท่านรอคอยปู่ธุดงค์101มีคนถามหาอยู่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าเพราะฟันเน้นๆเช่นกันเน้นๆเลข7แล้วก็73เน้นเลข7แล้วก็73โชคดีกันบ้างไหมคะเน้นเลข7แล้วก็73อ่ะเต็มๆเลยเห็นไหมคะไม่รู้ว่ามีท่านใดได้เฮกันบ้างหรือเปล่าเพราะทางกลุ่มเขาก็มีเฮกันนะคะได้กรีดกันเลยนะคะมาตามกันต่อ นำกันต่ออาจารย์แม่มาอาจารย์เจี๊ยบก่อนก็คือแอดเองนะคะอาจารย์เจี๊ยบเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลอาจารย์เจี๊ยบให้วิ่งกับรูดวิ่งกับรูดนะคะรัฐบาลไทยเลข4กับเลข0จับคู่เน้นให้เน้นๆเลย4 5ตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับ3ตัว4 4 5 5 4 0เท่ากับ54คือตัวเน้นเลยตัวเน้นหลักตัวแรกเลยนะคะถ้าจับเขาเรียกว่า14ไปใส่14ไปใส่ก็คือ145เลยแต่ว่าเลขวิน3ตัวแตกนะคะขอบอกวิน3ตัวแตกเลย ถ้าเลขวิน3ตัวแตกนะคะ สมาชิกถูกกันหลายท่านเลยนะคะได้มีเฮกันเลยนะคะ3ตัวแตกนะคะเอามาตามกันต่อของอาจารย์แม่อาจารย์แม่16พฤศจิกาปี68แตกอย่างไรแตกไหมเขาเรียกว่าเลข1กับเลข5 1กับ5 415แตกไหมคะแตกไหมคะ415เห็นไหมคะ แตกไหมคะอ้าว45อีกต่างหากนะคะ ยิ่งกว่าแตกเลย เห็นไหมคะ3ตัวแตก415 5เอาต้องกลับด้วยนะคะ415ผลรางวัล145และ37 3ตัวแตก2ตัวแตกแล้วก็วิ่งกับรูดเข้าทั้ง1เข้าทั้ง5นะคะแตกก็แตกจริงแตกจังเอาติดตามรอไว้นะคะอาจารย์แม่แล้วก็มาดูชุดด่วนๆที่แอดลงไว้ให้นะคะชุดด่วนๆเอามาตามกันต่อชุดด่วนๆว่ามีชุดไหนบ้างที่ตัวเลขแอดลงให้แล้วก็เข้าปังๆบ้างมารอดูนะคะ มีชุดไหนบ้างแอดดูก่อนนะคะ เข้าเยอะนะคะวันนี้เข้าเยอะเช่นกัน ก่อนหน้านั้นอาจจะกันเยอะนะคะอ้าวมาดูกันเลยนะคะ VIP ปลดหนี้ก็เข้าแตกเต็มๆเลยนะคะได้ปลดหนี้กันหรือเปล่าคะอ้าวชุดแดงมา54 43 49 54 57มา54นะคะอ้าวมาตามกันต่อนะคะท่านใดที่สนใจชุดไหนแคปหน้าจอไว้งวดหน้าบอกอาจารย์บอกแอดได้เลยว่าอยากให้ลงชุดไหนบ้างทักทายเข้ามาอ้าว รับวงในนะคะรับวงในได้มาที่3536 37และ38เข้าไปที่37ตรงๆนะคะเอามาตามกันต่อนะคะตามกันต่ออาจารย์ยืนแอดยืนแอดยืนให้ไว้854 954 054 154แปลว่าเน้น54มา145นะคะตัวกลับก็จริงแต่ว่าเข้า3ตัวแตกนะคะแอดยืน3งวดติดแล้วนะคะแอดยืน3งวดติดแล้วแล้วก็2ตัวแอดยืนให้ไว้2ตัวแอดยืนให้ไว้54นะคะ54ตรงๆโดยที่ไม่54เพราะไม่ใช่45อ้าว2ตัวแอดยืนให้ไว้54และ72มา45มา45 3ตัวแตกและ2ตัวแตกนะคะสำหรับท่านที่รอติดตามรอไว้เพราะว่าแอดยืนให้มา3งวดติดแล้วนะคะเข้า3งวดติดแล้วเอาที่มาเลขมีที่มากทมให้ไว้54บน54บนมา45เต็มๆเช่นกัน แน่จริงต้องชุดเดียวแน่จริงต้องชุดเดียวทุกชุดที่แอดเอามาลงให้แปลว่าแอดได้ลงคลิปให้ทุกท่านดูนะคะที่แอดเอามาลงคลิปให้ทุกท่านดูทุกท่านจะต้องเห็นว่าตัวเลขแอดลงให้ดูอ่ะแน่จริงต้องชุดเดียวคือ45 45วิ่งเงินล้านคือเลข5นะคะติดตามรอไว้ปังมากๆเลยทุกชุดเลยทุกชุดที่แอดลงให้นะคะชุดที่แอดไม่ได้ลงให้ก็ไม่ได้เอามาลงให้ดูนะคะเอามาเร็วมาเร็วชุดนี้มาครั้งแรกชุดแรกเลยชุดแรกมาเร็ว546ล่าง54ถึงจะมาบนแต่เราก็ต้องกันไว้มา45 มาชุดไหนอีกเนาะ ฮึนจังกุยนะคะฮึนจังกุยฮึนจนกุย ฮึนจนกุยแอดฮึนจนกุยนะคะให้ไว้เลข4บน4บน854นะคะจับคู่ออกมาก็คือ54มา5445มา45นะคะฮึนจนกุย มาตามกันต่อของ อย่าลืมนะคะ3ตัวแตกกันก็เยอะแล้วก็ขนมไทยนะคะ45ตรงตรงเลยนะคะ45ให้ไว้ตรงตรงเลยนะคะชุดขนมไทยเอามาตามกันต่อนะคะ ชุดนี้นะคะบอกตัวกลับถือว่าผิดถ้าออกตัวกลับถือว่าผิดแต่แอดย้ำให้แล้วว่าต้องกลับไว้เผื่อพลาดมาจริงๆ73ให้ไว้ที่3เขาเรียกว่าให้ไว้73มา37นะคะเอามาตามกันต่อ ชุดนี้ก็54บน54บนว่าทุกชุดแอดเอามาลงให้ก็คือมาจริงๆอ้าวรัฐบาลไทยพันล้านคูณพันล้านเลข7เม็ดเดียวเลข7เม็ดเดียวแล้วก็ให้79แล้วก็กันไปที่37มาตัวกันนะคะ37ล่างอ้าวติดตามรอไว้นะคะออกแท้2ตัวบนล่างนะคะเลขออกแท้43และ45 43และ45มา45ตรงๆเลยนะคะ แอดไปไวๆนะคะ หลายอาจารย์หลายสำนักนะคะแล้วก็จะมีชุดไหนเอ่ย ลับ เขาเรียกว่าลับเฉพาะนะคะเลขลับเฉพาะไม่รู้ว่าท่านใดตามหรือเปล่าเพราะมีบางท่านถามหาอยู่นะคะเลขลับเฉพาะแอดจะให้ดูนะคะลับเฉพาะให้ไว้ที่152และ73 152และ73มา37ตรงตรงไปมา37นะคะไม่ตรงนะคะจะต้องกลับด้วยนะคะ37ลับเฉพาะเลขหางเดียวเท่านั้นนะคะ และมาตามต่อนะคะตามต่อตัวเลขอะไรเอ่ย เฉพาะห้องลับ VIP ปลดหนี้เลขปลดหนี้นะคะ VIP ปลดหนี้ไม่รู้ว่าได้ปลดหนี้กันหรือเปล่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่ารับ VIP ปลดหนี้3ตัวแตก3ตัวแตกได้ติดตามได้ดูกันหรือเปล่าเพราะว่าแอดลงสายด่วนให้นะคะเมื่อคืนลงสายด่วนให้เมื่อคืนแต่เมื่อวานตอนกลางวันแอดลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะต้องบอกว่าสมาชิก ห้องพลังบุญกลุ่มพลังบุญจะได้ก่อนที่แอดจะมาลง YouTube นะคะอันนี้บอกไว้ก่อน เฉพาะห้องลับ VIP นะคะเฉพาะห้องลับ VIP นะคะปลดหนี้อาจารย์เจี๊ยบ เลขปลดหนี้ล้มเจ้า514 51 414 41 47 17 54มา54มา45แล้วก็145 145แล้วก็45 3ตัวแตกและ2ตัวแตกเพราะแอดบอกแล้วว่าจะต้องไปตัดออกมานะคะถ้าไม่ตัดออกมาก็ได้3ตัวแตก3ตัวแตกเลขตัวเลขหายากนะคะที่จะ3ตัวแตกติดตามรอไว้นะคะสำหรับผู้โชคดีแอดก็ดีใจด้วยนะคะจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันจะได้มีเงินค่าใช้จ่ายใช้สอยภายในบ้านส่วนท่านที่พลาดโอกาสก็มาสู้กันใหม่สู้กันต่อไปนะคะวันหนึ่งก็จะเป็นของพวกเราเองเอาคลิปนี้แอดต้องลาไปก่อนยังไงรอนะคะรอปล่อยต่องวดทุกอาจารย์ทุกสำนักแอดจะมาฝากทุกๆชุดเลยอยากให้แอดลงอาจารย์ท่านไหนก็ทักทายเข้ามาได้ใต้เมนต์นะคะสำหรับท่านอยากเข้ากลุ่มพลังบุญก็ทักทายทาง ID Line เข้ามานะคะแอดก็จะลงไว้ให้คลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ